โอ้โหแม่งกูคิดเลยสัตว์เย็ดแม่มึงช่วยยี่อะไรบ้างนี่ฮัลโหลเพื่อนช่วยหน่อยก็ดีนะ
เฮ้ยเรายิงไม่ได้ดิมันอยู่มันอยู่มุมต่ำอ่ะเรายิงโดนไปสอง
ไปหนึ่ง จะดักไก่ได้โดนไก่ดักอันนี้ก็ไม่เอา <laughs> ฮัลโหล เปิดไมค์ดิคุยกันเปล่าเราคุยกันได้จริงป่ะ เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำด้วยป่ะ ว้าว เออเออ ฮัลโหลนายเออเปิดไมค์คุยกันดินายไม่มีไมค์หรอเราให้เราให้ปืนเอาป่ะ friendly ป่ะ friendly ป่ะ
มีอยู่อ่ะ
แล้วนายเปิดไมค์ดีฮัลโหลนายก็พูดได้นี่นะเมื่อกี้อ่ะโกรธเราอ่ะที่เรายิงอ่ะ เราขอโทษก็ได้ ความหล่อก่อย โอ้โหแม่งเอ้ย ไปหนึ่ง แล้วตรงนี้อ่ะไอ้ตรงเนี้ยเสือกเฮียอะไรตรงโซนเนี้ย เดี๋ยวมึงโดนไอ้เฮียนี่กูเก็บยาก่อน โอ้โหแม่งเฮีย ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน โอ้โอว่ายน้ำมาหนึ่ง ไป ด้านหน้า จะดักไก่ได้โดนไก่ดักอันนี้ก็ไม่เอา <laughs> จะดักไก่ได้โดนไก่ดักอันนี้ก็ไม่เอาหรือไม่กะกูไม่ได้อัดแน่นอนนี่เฮีย มันต้องมีในพุ่มไม้อะไอ้เหี้ย ระแวงอะ ไปซ่อน ด้านหลังร้อยมันว่ายน้ำมาก่อนคอยดูคอยดูนะสเต็ปเนี้ย โอเค ไปไหนเหรอจ๊ะ ไปไหนเหรอจ๊ะ ฮัลโหล เปิดไมค์ดิคุยกันเปล่าเรา คุยกันได้จริงป่ะ ลองคุยลองคุยดูเผื่ออาจจะคุยได้ก็ได้ โหล อ่า เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำด้วยป่ะ ว้าว เออเออ ฮัลโหลนายเออเปิดไมค์คุยกันดิเราอาจจะคุยกันรู้เรื่องก็ได้นะ นายไม่มีไมค์หรอเราให้เราให้ปืนเอาป่ะ friendly ป่ะ friendly ป่ะ
เรามีอยู่อ่ะ
แล้วนายเปิดไมค์ดีฮัลโหลนายก็พูดได้นี่นะเมื่อกี้อ่ะโกรธเราอ่ะที่เรายิงอ่ะ เราขอโทษก็ได้ เอาป่ะ เออตีมาโอเคมา เอาปืนไหมเอาปืนไหมมาเอามา เอาปืนไหม
เรามีอยู่อ่ะเรามีอยู่เรามีอยู่
เรารู้ด้านหน้ามีเพื่อนนายแน่นอน
ไม่ไม่เรามาคนเดียวเราเดินลุมยิงกันมาเนี่ยเมื่อกี้
แต่แต่ถ้าแต่ถ้ามีเพื่อนนายนายก็เออเล่นก็ได้นะเราเอาเราเล่นด้วยก็ได้จริงๆอ่ะอย่ามาดักจริงเราจะเอาของก็ขอดีๆจริงๆปาปาเราได้เพื่อนใหม่แล้วคนดู เฮ้ยเจสขออีกละกันดันก่อนดันก่อนตอนนี้ดันก่อน สะพึงกลัวเฮ้ย ด้านด้านซ้ายมือมีคนดู
ตายไหม
โอ้โหแม่งกูคิดเลยสัตว์เย็ดแม่มึงช่วยยี่อะไรบ้างนี่ฮัลโหลเพื่อน ช่วยหน่อยก็ดีนะ
เฮ้ยเรายิงไม่ได้เลยมันอยู่มันอยู่มุมต่ำอ่ะเรายิงโดนไปสองเม็ดเมื่อกี้
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรารอดตายอ่ะเออก็ อย่างน้อยก็ได้เล่นด้วยกันอ่ะเออเล่นเล่นกันยาวๆอ่ะ
มันมีแก๊งดักเข้าเมืองข้างหน้า
โหเฮียโลกูหมดเลยสัตว์เย็ดแม่ เอ้ยตกใจหมดไอ้เฮียผี โอ้โห
ฝั่งตรงข้ามเกิด
ไม่ต้องพูดแล้วนายเล่นตามสภาพเลยกดไมค์เขารู้อะ ไปก่อนเลยมึงอะ ไม่ไปกูเปิดเองงั้นอะ เดี๋ยวกูว่าแตกก่อนคนแรก มันดิดแล้วเหรอ ทรงน่าจะแบบดิดแล้วนะคนดู ยังยังอยู่ยังอยู่ยังยังอยู่ กูวิ่งพลาดเองคนดูกูวิ่งพลาดเองขอโทษด้วย พลาดอ่ะกูพลาดอ่ะคนดูขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่แม่ง ไม่มีโล่เล่นกูวิ่งแบบเออเลยสัตว์ โอ้ย มาคอ นั่น นี่จะตอดมาทำ กูควรเปลี่ยนจุดเอ้ามันทีวิ่งไปไหนนะ ที่คาร์ดแท้ มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้คนดู แต่กูอะ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละนี่เจอแล้วเจอแล้วคนดู เกือบแล้วกูไอ้เหี้ยควยเก็บของเลยกูตอนนี้อ่ะกูดิสชัวร์กูจะบอกกูจะดิสแน่ไม่อยู่แน่ เสียงปลาไหลมาจากไหนวะเนี่ย อิ่มจัดคนดู โหมาสดาไอ้เหี้ย ไปละ คือ อยู่อยู่หาแม่มึงดิไอ้เหี้ย คือไปแล้วควย เฮ้ยมันมาแล้วก็ดูห้าสี่ สามสองหนึ่ง ศูนย์ กูรอด